ข่าวพม่าล้อมเชียงใหม่ไปถึงกรุงเทพ เจ้าอนุเวียงจันทน์รับอาสายกทัพ 20,000 มาช่วย กรุงเทพจึงเกณฑ์ทหารอีก 20,000 สมทบ และตั้งสมเด็จพระอนุชาที่ราชวังบวรเป็นจอมพล เจ้าฟ้ากรมหลวงจักรเจษฎาและกรมพระราชวังหลังเสด็จตาม ฝ่ายวังหน้ากรมขุนสุนทรภูเบศรยกทัพร่วมศึก พระองค์เจ้าลำดวนและพระองค์เจ้าอินทปัตตามร่วมรบด้วย กองทัพหลวงเคลื่อนผ่านเส้นทางขึ้นถึงเมืองเถิน ก่อนส่งพระยานครสวรรค์ขึ้นไปสืบข่าวลำปาง เมื่อรู้กระบวนพม่าแล้ว จึงเตรียมตั้งกำลังต้าน วังหลวงได้รับคำสั่งให้รักษาลำปางไว้เป็นฐาน เพื่อป้องกันพม่าตีลงมาตัดกำลัง วังหน้าจึงจัดทัพ 8,000 คนขึ้นไปสมทบ พร้อมกำลังหัวเมืองอีก 2,000 คน ส่วนวังหลังยกตามขึ้นไปเป็นกองหนุนเสบียง เมื่อรวมทัพถึงลำปางแล้ว ทุกฝ่ายร่วมวางแผน จุดหมายคือ ตีค่ายพม่าที่ลำพูน ซึ่งมีกำลังราว 8,000 ไทยจัดทัพสองสาย สายละ 5,000 คน วังหลวงบุกจากห้วยแม่ทา วังหน้าสมทบจากห้วยแม่สาย มุ่งสู่ลำพูนพร้อมกัน แผนการครั้งนี้จะสำเร็จหรือไม่ ติดตามตอนต่อไป